ประเด็นหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะครับไม่เพียงแต่ในแวดวงตลาดทุน แต่ในวง สังคมทั่วไป
อือฮึ
และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ผู้คนในแวดวงการเมือง
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องราวของ ตลาดทุน นะฮะที่ไป คาบเกี่ยว
ครับ
กับมิติทางการเมือง อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึอืม
คือไอ้เรื่องแบบนี้
ครับ
มันก็มีมาโดยตลอดอยู่แล้วแหละแต่บังเอิญว่า เรื่องนี้เนี่ยมันก็ไปประจวบเหมาะ นะฮะคือถ้าประติดประต่อในลักษณะของการเอาจิ๊กซอว์หลายๆชิ้นมาประกอบร่วมกัน
ครับ อือฮึ
มันก็จะโยง ไปถึง big name ที่เป็น big name ระดับประเทศและระหว่างประเทศได้
อือฮึ
นะฮะอาทิเช่น กรณีของฮุนเซน
อา
อาทิเช่นกรณีของนายกทักษิณชินวัตร
ครับ
อาทิเช่น กรณีของยิมลีกนะยิมลีกเนี่ย
อืม
เป็นผู้บริหารของ ธนาคาร BIC
อือฮึ
ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่ของกัมพูชา
ครับ
และก็ดูเหมือนมันจะมีการต่อจิ๊กซอว์ในลักษณะ ลุกลามบานปลาย
อือฮึอือฮึครับ
<laughs> ไปถึงอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
อืมโอ้โฮ
คือมันโยงกันไปได้หมดแหละถ้าจะโยงนะ
อาถ้าจะโยง
แต่มันก็จะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าไอ้การโยงอย่างเงี้ยแม้ว่าโยงได้แต่มันโยงถูกหรือเปล่า
ครับ ครับ อืมอาๆๆๆโยงถูกหรือเปล่า
อันนี้คือประเด็นสำคัญนะ
<chuckles> โยงถูกหรือเปล่านะ
โยงได้
อาโยงได้
ไอ้การ
อืม
ประดิษฐ์ประดอยประติดประต่อไอ้จิ๊กซอว์ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
อืม อา ครับ
คือวิชาชีพอย่างเราเข้าใจดี
อือฮึ อาเออๆครับ
นะ มันทำได้
อือฮึอา
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ได้ภาพที่สมบูรณ์
อือฮึ
ก็ใช้วิธีการขม
อืมขมวดเอา
วดประเด็นตอนปลาย
ครับ อือฮึ
เพื่อให้ภาพเนี่ยจากที่มันไม่สมบูรณ์กลายเป็นเสมือนภาพที่สมบูรณ์ได้
อือๆๆ
เอาเราเข้าใจวิธีการพวกนี้มันทำได้แต่คำถามหรือว่าประเด็นสำคัญคือโยง
ครับ
ถูกหรือเปล่า
อาโยงถูกหรือไม่
อันนี้สิสำคัญ
อา
นะ
ครับ
คือมันก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ย ทางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนหรือว่า MFC นะ ก็ได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยอ้างอิงถึงประกาศพิเศษหรือว่าหนังสือแถลงการ ของ Chartered Group Chartered Group เนี่ยเป็นบริษัทการลงทุนระดับโลกนะครับที่บริหารแล้วก็มีมูลค่าลงทุนเนี่ยหลายพันล้าน เหรียญสหรัฐ ที่ครอบคลุมในหลายประเทศทั่วโลก โดยได้มีการออกประกาศฉบับพิเศษอย่างเป็นทางการ เอาตามหนังสือเขาก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เขาบอกว่ากลุ่มบริษัทเนี่ยก็คือ Chartered Group จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด ต่อบุคคลและนิติบุคคลที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จและเนื้อหาที่เป็นการหมิ่นประมาท ในสื่อและเครือข่ายสังคมออนไลน์
อือฮึ
โดยกล่าวอ้างหรือสร้างความเข้าใจว่ากลุ่มบริษัทมีความเกี่ยวข้อง กับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองในประเทศไทยหรือบุคคลและหรือกลุ่มบุคคลบางรายที่ปรากฏในสื่อ สิ่งพิมพ์และสื่อสังคมออนไลน์ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน ในบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า BCP
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนหรือ MFC และบริษัท VGI จำกัดมหาชนหรือ VGI
ครับ
ซึ่งกลุ่ม Chartered Group เนี่ยขอยืนยันอย่างชัดเจนว่ากลุ่มบริษัทไม่เคยและไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งทางตรงหรือทางอ้อมกับนักการเมืองพรรคการเมืองหรือบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ปรากฏในสื่อ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน การดำเนินธุรกิจทั้งหมดของกลุ่มบริษัทเป็นไปตามกฎหมายและข้อกำหนดด้านกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย Chartered Group ก็ยังย้ำนะฮะว่ากลุ่มบริษัทมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งในศักยภาพของเศรษฐกิจไทยและโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญในประเทศไทย และจากความเชื่อมั่นดังกล่าวก็ทำให้กลุ่มบริษัทมุ่งมั่นที่จะขยายความร่วมมือทางธุรกิจและการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องภายใต้การปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมถึงอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน มีการขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าความพยายามใดๆที่จะทำลายชื่อเสียงของกลุ่มบริษัทด้วยการเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองหรือบุคคลและหรือกลุ่มบุคคลบางรายที่ปรากฏในสื่อ จะได้รับการตอบโต้ด้วยมาตรการที่เด็ดขาดและไม่ประนีประนอมรวมถึงการดำเนินคดีทางกฎหมาย ต่อทุกฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบในการเผยแพร่ ข้อมูลเท็จ ความพยายามที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของ Chartered Group นะฮะด้วยการเผยแพร่ข่าวปลอม หรือข้อมูลอันเป็นเท็จที่เกิดขึ้นณปัจจุบันจะไม่ประสบผลสำเร็จและไม่มีผลกระทบใดๆต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทในประเทศไทย โดย Chartered Group จะยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นมืออาชีพและรักษามาตรฐานสูงสุดในการบริหารการลงทุนและกระบวนการทางธุรกิจทั่วโลก
อือฮึ อืม
อันนี้ตาม
ตาม
แถลงการณ์
แถลงการณ์พิเศษฉบับพิเศษนะครับ
ก็ฟังดูเนื้อหาก็ค่อนข้างจะรุนแรงแต่ก็เข้าใจนะ
อืม ครับ
เพราะกระแสข่าวที่โหมกันออกมาตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์นี้เนี่ย
อือฮึ
คือมันก็สืบเนื่องจากมีสื่อต่างประเทศ
ครับ
นะฮะที่เป็นสื่อที่เคยเปิดเผย หรือว่าตีแผ่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกรณี 1MDB จำได้ไหม
อืม
เป็นประเด็นใหญ่ที่มันเกี่ยวข้องกับกองทุน
ครับ อือฮึ
ความมั่งคั่งของมาเลเซีย
อาใช่
ที่มันมีการทุจริตกันตอนนั้นจำได้ไหม
อายังจำได้นะครับ
นะ ก็เป็น นักข่าว
อือฮึ
นะคนเดียวกัน
คนเดียวกันนะ
ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของ
อืม
บุคคลที่มีชื่อว่า เบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์
อืม
ต้องบอกว่าชื่อเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เพิ่งมาปรากฏอยู่ในสารระบบด้านข้อมูลข่าวสารของประเทศไทยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
หากแต่บุคคลนี้ ก็ต้องยอมรับว่า เขามีความลึกลับในตัวจริงๆและตามข้อมูลทางการข่าว
อือฮึอ่าฮะลึกลับนะลึกลับ อือฮึ
ก็ยืนยันว่าเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ย
อือฮึ
นะก็มีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับชาติและระดับ international อยู่หลายคน
อืม อืมอืมอืม
และก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชญากร ทางธุรกิจหรือทางการเงิน
อืม
ที่เป็นที่ต้องการตัวของหลายประเทศ
เออเออ
มีข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์
ครับ อือฮึ
ในช่วงเวลาหนึ่งต้องอาศัยหนังสือเดินทางสัญชาติ Cambodian
อืมอ่า
ในการเดินทางไปไหนต่อไหนแต่ก็มีบางประเทศที่ไปไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่าครับ
มีข้อมูลที่เชื่อถือได้
ครับ
ว่า เบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์
ครับ
ในห้วงเวลาหนึ่งก็เคยที่จะอยากสละ ทิ้งหนังสือเดินทาง Cambodian
อืม
แล้วมาขอสัญชาติไทยแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ
อ่า อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ขอไม่ได้
นะ
ครับ
เหตุผลที่มีการอ้างถึง ซึ่งเป็นข้อมูลทางการข่าว
อือฮึ
ไม่ยืนยันข้อเท็จจริง นะ เขาบอกว่าสาเหตุที่ถูกปฏิเสธเรื่องของสัญชาติเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากประวัติของเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ยเคยถือมาแล้วหลายสัญชาติ
อ๋อหลายสัญชาติ
ฉะนั้นมันจึงต้องมีการตรวจสอบกันเข้มข้นมากขึ้นฉะนั้นก็จึงยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ถือสัญชาติไทย
ครับ อือฮึ อือฮึ
อ้าวก็ประมาณนี้
ครับ
แล้วชื่อของเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์อย่างที่บอก มันโบยบินอยู่ในสารระบบด้านข้อมูลข่าวสารของประเทศไทยมานานแล้วแหละ
อืมอืมอืม
นะ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันจะมีหุ้น พี่สุประชัยจำหุ้นไซเบอร์ได้ไหม
อ๋อจำได้ครับไซเบอร์
ไซเบอร์ที่มันกลายมาเป็น UPA
อ่ายุพายุพาหรือว่ายูป้ายูป้าเนี่ยนะฮะยุพาเนี่ย
นะแล้วจาก UPA ปัจจุบันมันก็กลายมาเป็นหุ้น GTV
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
GTV
อันนั้นมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแผนการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่ทวาย
อ่า
จำได้ไหม
อ่าอ่าอ่าจำได้แล้วจำได้จำได้แล้วไซเบอร์ตัวนี้ครับ
จำได้ไหม มีการ ปล่อยข่าว
อืม
ปั่นข่าว
อืม
นะว่าจะมีการไปลงทุนโรงไฟฟ้าที่ทวาย200
โอ้โห
เมกะวัตต์แต่เอาเข้าจริง
อืม
ทำไปทำมา ก็มีอยู่ไม่กี่เมกะวัตต์
อืม ไม่กี่เมกเออแล้วก็เงียบหายไป
พร้อมกับความเสียหายของนักลงทุนเป็นวงกว้าง
ครับ อาโอ้ตอนนั้นเนี่ยหุ้น ยุพาหรือยูป้าเนี่ยโอ้โฮขึ้นแบบร้อนแรงมากในช่วงนั้นนะครับครับ
นะ แล้วก็พร้อมๆกันนั้นเนี่ยย้อนกลับไปวันนั้นมันก็มีชื่อของคุณหญิง
อืม
ท่านหนึ่ง
อา
แล้วก็มีชื่อของอดีตสวท่านหนึ่ง
ครับอือฮึ
อะไรทรงอทรงเอ
เออๆๆ
ทรงอีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อาๆๆๆๆครับ
นะที่เกี่ยวพันอยู่ในเรื่องราวตรงนี้ด้วย
ใช่
ว่ากันไป
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัวโดนยิง เพราะสวท่านนี้นี่ดูแล้วค่อนข้างจะทรงอิทธิพล
<laughs> เออ อาดุอิทธิพลเยอะ <laughs> ครับ
นะ แต่ชื่อของเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์เนี่ยก่อนหน้านี้มันมักจะมาใน ชื่อที่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะสรุป
อือฮึ
ข้อเท็จจริงหรือฟันธงได้ว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไร มันมีทั้งเบนบีเวอร์
อือๆๆ อืม อา
เนื่องจากมีการเอาชื่อของเบนจามินเนี่ยไปเชื่อมโยงกับภรรยา
อา
ก็คือแคทเธอรียาบีเวอร์
อาๆๆๆ
เขาก็เลยสงสัยว่าหรือนามสกุลคนนี้เป็นบีเวอร์ภรรยาก็เลยใช้ตาม
อาๆครับ
นะก็มีทั้งเรียกเบนบีเวอร์
อืม
เบนมาลโควิช
อืม
หรือเบนเบอร์เกอร์แต่เบนเบอร์เกอร์เนี่ยมันพอจะมีบุคคลที่ยืนยันได้ว่า
อือฮึ
เบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์เขาใช้ชื่อเบนเบอร์เกอร์แทนตัวเอง
อา
ในห้วงเวลาหนึ่ง
เออๆๆ
มันมีหลายชื่อ
เออเห็นว่ามีเบนสมิธก็มีใช่เปล่าครับ
เบนสมิธก็มี
เออโอ้โฮชื่อ
มันมีหลายชื่อก็นี่แหละฮะก็เป็นความลึกลับ
โอ้โฮครับ อือฮึ
ที่เกี่ยวกับบุคคลนี้
อือฮึ
ก็ ว่ากันไป
ครับอือฮึ ครับ
นะ ทีนี้ในส่วนของ ความเชื่อมโยงของ Charter Group ต่อประเด็นนี้จนถึงขั้นต้องออกแถลงการ
ครับ
ส่งตรง ผมไม่แน่ใจว่ามาจากอิสราเอลหรือว่ามาจากลักเซมเบิร์กนะ
อะฮะๆ
คือ Charter Group เนี่ย เท่าที่เรามีข้อมูลในมือ
ครับ
เขามี beneficial owner
ครับอือฮึ
beneficial owner เนี่ยนะฮะมันก็เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้เพื่อบ่งชี้ถึง ผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง
อือฮึ
หรือผู้ได้รับผลประโยชน์ นะฮะจากนิติบุคคลนี้ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของ private equity
อะฮะ
นะมันเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำการลงทุน
ครับ อืม
นะฮะในระดับนานาชาติ
ครับ
นะงั้นเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ย beneficial owner ของ Charter Group นะ มีสัญชาติอิสราเอล
อืม
แต่การลงทุนเนี่ยมีบางส่วนที่เป็นการลงทุนผ่านลักเซมเบิร์ก
อ๋อ
ถามว่ามันผิดปกติไหม
อะฮะ
อิสราเอลลักเซมเบิร์กเนี่ย
ครับ
ไม่ผิดปกติหรอกฮะเพราะว่าลักเซมเบิร์กเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางในการทำธุรกรรมทางการเงิน
อือฮึ อืม
นะฮะอยู่แล้วแล้วก็เป็นที่ที่เรียกว่ามันมี
ครับ
กฎกติกาที่เอื้อต่อความคล่องตัวในการจัดตั้งนิติบุคคลในลักษณะนี้ขึ้นมานะ
อืม
มันไม่ผิดปกติหรอก
ครับ
จะบอกให้ว่าทุกวันนี้อย่างเงิน
อือฮึ
ก็ไม่รู้ว่าทั้งเงินขาวเงินเทาในประเทศไทยอ่ะแต่เงินขาวมันไม่น่าจะมีปัญหาหรอกแต่เงินเทาเนี่ยมันจะเทามาจากวงการไหนท่านก็ไปจินตนาการกันเอาเอง
ครับ อืม
เงินเทาในประเทศไทยเนี่ยมันจะออกไป2ทาง
ครับ
ถ้าทางใต้
อือฮึ
ก็ไปสิงคโปร์
อา
ทางตะวันออกเฉียงเหนือก็ไปฮ่องกง
ครับ
แต่ภายหลังมาหลังจากที่จีนเขาก็มีนโยบายในเรื่องของการกวดขัน
อืมๆๆ
นะเกี่ยวกับการ ทำธุรกรรมทางการเงินที่ต้องโปร่งใสหรือต้องชี้แจงที่มาที่ไปคือมันมีเงื่อนไขกติกาที่
อา
ยุบยับ
อืม
เต็มไปหมดเลย
ครับ
ความนิยมของการไปใช้บริการที่ฮ่องกงก็ลดน้อยลงนะสิงคโปร์ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น
อาๆครับ ครับ
นะเงินจากประเทศไทยเนี่ยมันจะออกไปสิงคโปร์ก่อน
อืมอา
นะ ส่วนสิงคโปร์นะมันจะไปไซปรัสต่อ
ครับ
หรือไปลักเซมเบิร์กเลย
อืมเออ
นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือวิถี
อือฮึ อืม
จากสิงคโปร์ไปลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กไปลิกเทนสไตน์
อืม
ลิกเทนสไตน์วนกลับมาสวิตเซอร์แลนด์
อืม
นะหรือสิงคโปร์ไปลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กยิงกลับมาที่ประเทศไทย
อ๋อโอ้อันนี้คือวิถี
มันคือวิถีของมันอยู่แล้วแหละ
มันเป็นวิถี
คือมันก็ฟังดูซับซ้อนแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในโลกของความเป็นจริง
อา อา
ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติไปนะฮะฉะนั้น
ๆครับ
เอาเป็นว่า ไอ้ประเด็นที่มันทำให้เชื่อมโยงมาถึง Chartered Group แล้วทำให้ถึงขั้นต้องมีการ ออกแถลงการตรงนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
ผมสรุปเลยแล้วกัน
อือฮึ
ประเด็นหลักมันอยู่ตรงที่ว่าการรายงานข่าวตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เกี่ยวข้องกับเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์เกี่ยวข้องกับฮุนเซนเกี่ยวข้องกับ อันวาอิบราฮิมเกี่ยวข้องกับดร.ทักษิณชินวัตรแล้วก็มีการไปลาก
อืม ครับ อือฮึ
จูงเอากองทุน MFC
เออๆ
ที่เป็นหนึ่งในผู้บริหารกองทุนวายุภักษ์
ครับ อืมเออๆ MFC นะ MFC นะเออนะ
ตลอดจนกองทุนประกันสังคม
อาสปสเนี่ยนะ
คือ
ครับ
บอกแล้วไงมันเป็นการต่อจิ๊กซอว์แล้วมันก็ไปลากจูงเอาทั้งหมดเนี่ยที่มันโอ้โหพอนำเสนอออกมาแล้วสำหรับคนไทยมันเป็นเรื่องใหญ่ไง
อืม โอ้โฮ อืมๆๆๆฮือฮาเลย
คือฮาสิฮะ
อืมฮือฮาเลย
งั้น ขออนุญาตสรุปเช่นนี้ว่า มันมีการไปลากจูงเอาตัวประกอบเอาองค์ประกอบเนี่ยเหล่านี้เข้ามารวมกัน
อืม
แล้วก็บ่งบอกว่าเนี่ย
อืม
ทั้งหมดกำลังปฏิบัติการ ฮุบธุรกิจพลังงานขนาดใหญ่ในประเทศไทย
อา
ซึ่งก็คือบางจาก
อ๋อครับ
นะ ถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปมันก็จะก่อให้เกิดผลเสีย
อืม อือฮึ
ในด้านความมั่นคง
ครับ
ของพลังงาน
เออๆๆอา
ของประเทศไทย นี่แหละเรื่องราวมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
จะนำเสนอกันมากี่สิบหน้ากี่ร้อยหน้าแต่สรุปประเด็นมันออกมามีเพียงเท่านี้
อะฮะ อาใน
คือกำลังจะบอกว่าบุคคลอันตราย
ครับ
หรือบุคคลที่
อืมๆๆอือฮึ
ถูกมองว่าอันตราย
อาๆ
อย่างเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์
อืม
ซึ่งมีอิทธิพลทางความคิด
ครับ อืม
ในฐานะที่ปรึกษาต่อ
อือฮึ <chuckles> หลายๆคน
ผู้ยิ่งใหญ่หลายๆคน
เออ
ทั้งฮุนเซนทั้งดร.ทักษิณ
อาเออ
แล้วอย่างที่บอกไปลากจูงเอาวายุภักษ์เอาประกันสังคม
MFC
เอา MFC
เออ
เอา VGI เอาอะไรต่อมีอะไรเข้ามาพ่วงด้วยกันทั้งหมดเนี้ย
เออ
บอกกำลังจะมาฮุบธุรกิจพลังงานในไทย
อ๋อ
และที่สำคัญนะ
ครับ
Charter Group ก็เป็นหนึ่งในเครือข่าย ของเบนจามิน มาเออร์เบอร์เกอร์ด้วย
โอ้โฮ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โฮเออ
ฉะนั้นวันนี้ที่ต้องตั้งคำถามนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็ผมก็เชื่อว่าท่านที่เกี่ยวข้อง
ครับ อือฮึ
กับประเด็นนี้หลายท่านก็น่าจะกำลังรับชมอยู่ ผมว่า คำถามหลักเลย
อือฮึ
คำถามใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่ง
อือฮึ
ที่ต้องถามก่อนเลยที่จะมาก่อนที่จะคุยเรื่องราวตรงนี้ต่อไปเนี่ย ต้องถามว่า Charter Group
อือฮึ
ใช่เบนจามิน มาเออร์เบอร์เกอร์ไหม
อืม
หรือเบนจามิน มาเออร์เบอร์เกอร์ใช่ Charter Group จริงๆหรือเปล่า
อาเอาตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อนให้ได้ก่อน
คือมันต้องเท้าความกลับไป
อือฮึ
สาเหตุที่ Charter Group เนี่ยถูกจับมาโยงในเรื่องราวตรงนี้ด้วย
อือฮึ
เนื่องจากว่าในช่วงประมาณเดือนมีนาคม
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย Charter Group มีการ รับซื้อหุ้น
อือฮึ
บางส่วนนะฮะหุ้นบางจาก
อือฮึ ครับ
ต่อมาจากอีกหนึ่งนิติบุคคล
อืม
ที่เป็นลักษณะของ Special Purpose Vehicle ที่จัดตั้งอยู่ในต่างประเทศนะฮะ
อืม อาครับ
ที่ชื่อว่า Capital Asia Investment
อืม CAI
ในวงการตอนนี้ ชื่อมันกระฉ่อนว่า CAI
อาๆ
ถูกไหม
ครับ
คือโอชาร์เตอร์เนี่ยเขาโดยบริษัทลูกนะ เขามีการไปรับซื้อหุ้นบางจากจำนวนหนึ่งต่อมาจาก
อือฮึ
CAI
อา
นี่แหละจุดเชื่อมโยงที่ 1 จุดเชื่อมโยงที่
อาอา
2 แต่มันต้องย้อนกลับไปก่อนหน้า
ครับ อือฮึ
จำได้ไหมที่ VGI มีการเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจง
อา
ให้กับนักลงทุน 4 ราย
อาเป็นกองทุน4รายเออ
4 รายจำได้ใช่ไหม
4 อ้าว
ถ้าตามหน้าเสือเราก็จะเห็นว่า 4 กองทุนนี้มาพร้อมๆกัน
ครับ
แต่ในทางการข่าวซึ่งเราก็ต้องเจาะลึกลงไปในประเด็นนี้นะฮะ
ครับ
ปรากฏพบว่า ผู้เพิ่มทุนใน VGI ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้มาพร้อมกันทั้ง 4 รายนะ
อ๋อ
ที่มาไล่เลี่ยกันเนี่ยมีอยู่ 3 ราย
อา3รายนะจาก4
ซึ่ง Capital Asia Investment เป็นหนึ่งในนั้นเป็น1ใน 3 นะ
อืม อาๆๆ 1ใน 3
ที่มาไล่เลี่ยกันเนี่ยมีอยู่ 3 เจ้าแล้วมี CAI จริงๆ เป็น1 ใน
อืม
3 และอาจจะเป็นโต้โผหลักด้วย
อา เออๆครับ
นะ แล้วก็ภายหลังเนี่ยมันปรากฏชื่อผู้เพิ่มทุนรายที่
อือฮึ
4 ก็คือ Charter Group
อ๋อรายที่4รายที่4
เรามีข้อมูลบางอย่างที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่
ครับ
จะเปิดเผยได้เนี่ย
อือฮึ
น่าสนใจว่าเงื่อนไขของการเข้ามาของ Charter Group ซึ่ง ข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยมันบ่งชี้ว่า Charter Group กับ CAI ไม่น่าจะเป็น
อืม
กลุ่มทุนเดียวกัน เนื่องจากมันมีเงื่อนไขบางอย่างว่าการเข้ามาของ Charter Group ในวันนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีเงื่อนไขกำหนดให้ CAI และอีก 2 เจ้าที่เข้ามาเพิ่มทุนในห้วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
อือฮึ
นะ มีลักษณะว่าจะต้องให้เป็นผู้ให้ผลตอบแทนจากการลงทุน
อ๋อ
กับ Charter Group นะ
อาๆๆๆครับ
อย่าเพิ่งงงนะปกติเพิ่มทุนเนี่ย
อือฮึ
เงินมันจะเข้าบริษัท
อาใช่
ที่ออกหุ้นเพิ่มทุนมาถูกไหม
ครับอา
แต่ทีเนี้ย ต้องบอกว่า 3 เจ้าที่มาไล่เลี่ยกันเนี่ย
อะฮะ
อาจจะประเมินแล้วว่าเดียวเนี้ย มันน่าจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีรายที่
อ๋อต้องมีรายที่4 อะไรประมาณ
4ต้องมีรายที่ 4 แต่จะเป็นใคร
อา ครับอือฮึ
นะฮะก็ในเวลานั้นก็เลยดูแล้วที่มีศักยภาพอาจจะเป็นลักษณะของการไปดึง Chartered Group เข้ามา
อืม
แต่ Chartered Group เนี่ยต้องถามเขาก่อนคำถามว่า
อือฮึ
วันนั้นเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ในการเข้ามาลงทุนใน VGI
อือฮึ
เหมือนกับ 3 เจ้าที่เข้ามาก่อนอยู่แล้วหรือเปล่า
อาเออๆๆ
หรือแค่ถูกดึงเข้ามาร่วมเพื่อให้เงินมันพอเอาง่ายๆเลย
อือฮึ อาๆๆๆๆ
เพื่อให้เงินมันพอในการที่จะ execute
อือฮึอืม
นะฮะเดียวนี้ได้
ครับ อาๆๆให้พอให้พอเพื่อให้พอ
นะ งั้นถ้ามันเป็นเช่นนั้นว่า 1 คือ Chartered Group ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เดียวกับ 3 กองทุนแรก
ครับ
งั้นการที่ Chartered Group เข้ามาเขาก็คงจะต้องยื่นเงื่อนไขเพื่อ ขอรับข้อเสนออะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
นะเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลในขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
และอาจจะต้องได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะ
อือฮึ
ก็เชื่อว่าเอาข้อมูลตรงนี้มันน่าจะเป็นเครื่องบ่งชี้เพราะเท่าที่เรามีมันกำลังบอกว่า Chartered Group เนี่ย ก็ได้ยื่น เรียกข้อเสนอจาก3กองทุนเนี้ย
อือฮึอือๆ
ในการให้เข้ามาร่วมลงทุนด้วย
อา
เป็นผลตอบแทน
ครับ
อะไรบางอย่างแต่นี่ไงไอการที่เจ้าหนึ่งจะต้องเรียกผลตอบแทน
อือฮึ อือฮึ
จากอีกเจ้าหนึ่งมันบ่งชี้ไหมล่ะ
อืม อืม
ว่ามันไม่ใช่เจ้าเดียวกัน
เออถ้าเจ้าเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องขอผลตอบแทนหรือเพิ่มผลตอบแทน
แต่อันนี้ก็เป็นเพียงแต่ข้อสังเกต
อันนี้ ข้อสังเกตนะข้อสังเกต
จากข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนะ
อาๆๆครับ
นั้นมันก็ต้องกลับมาที่คำถามใหญ่ เบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์ใช่ Chartered Group หรือเปล่า ชาร์เตอร์กรุ๊ปใช่เบนจามิน
อา
มาเวอร์เบอร์เกอร์หรือเปล่า
อาใช่
ถูกไหมครับเพราะมันมีความเชื่อมโยงอยู่2 point แรกอย่างที่บอกก็คือการที่ชาร์เตอร์ไปซื้อหุ้น
อา ครับ อือฮึ
บางจากบางส่วนต่อมาจาก CAI
CI
แล้วมันก็มีช็อตที่ถ้าตามหนังสือแจ้งตลาดของ
ครับ
VGI
อา
คือชาร์เตอร์เขาก็ร่วมกับ CAI และอีก2กองทุน
ครับ
ในการเข้ามาเพิ่มทุน
แบบเฉพาะเจาะจง
ให้กับตัวของ VGI
ครับ
อ่ะมันมีความเชื่อมโยงตรงนี้อยู่
อาๆ
ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
นะ
อือฮึ
แล้วก็อยากจะให้จับตามองอีกหนึ่งประเด็นคือผมก็ติดตามการรายงานข่าว ในส่วนนี้มานะฮะช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ มีการพูดถึงกรณีความ ขัดแย้งนะฮะหรือว่าสงครามย่อมๆที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
ว่า ไอ้เรื่องราวความซับซ้อนตรงนี้เป็นสารตั้งต้น
อืม อืม
ที่ก่อให้เกิด สงครามไทยกัมพูชาด้วยนะ
อืมอ๋อเป็นสารตั้งต้นเลย
คือมันไปกันถึงขั้นว่า
โอ้โฮ
CAI เนี่ย ซึ่งมีทั้งฮุนเซนทั้งดร.ทักษิณทั้งอันวาอิบราฮิม
เออ
ตลอดจนโอ้ลืมไป
อือฮึ
ผู้กองมนัสด้วย
อ๋อผู้กอง
คุณธรรมนัสพรหมเผ่า
อาๆๆผู้กอง
<laughs> บอกว่าเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย
อืม
นะแล้วก็ไปชักชวนฮุนเซนมาบอกเดี๋ยวเราจะมาซื้อบางจากกัน
อืมๆๆ
นะแล้วเดี๋ยวจะไป ผลักดันในเรื่องของ OCA
อาอา
ไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
โอ้สิ อาๆๆครับ
นะฮะที่ว่าจะทับซ้อนใครใครเป็นของใครก็ไป
อืม
เจรจากันให้เสร็จแต่ว่าเอาของข้างล่างขึ้นมาใช้ก่อน
อืม
ท่านผู้ชมจำได้นะฮะ
อาๆๆ
เนี่ยเขาก็ไปผูกเรื่องกันว่าเนี่ยจะมาฮุบบางจาก
ครับ
แล้วก็จะเอาบางจากไปจับมือกับไม่รู้สิถ้าพูดถึงนายกอันวาผมก็นึกถึงปิโตนัส
อือฮึ เออ เออใช่ๆ
นะ แล้วก็นึกเลยเถิดไปถึง
โอ้โฮ เออ
ผู้ประกอบการสหรัฐรายใหญ่อย่างเชฟรอน
อืมเออ
ด้วยความเคารพ
เออ
คืออ่านข่าวแล้วมัน
นึกถึงอืม
คิดตาม
เออจินตนาการตาม
จินตนาการตาม
เออ
นะโอ้โหเฮ้ยมันก็เป็น
โอ
เค้รือข่ายที่ใหญ่มหึมาเลยนะ
เออ
คือมันก็ make sense ถ้าจะทำนะ
อืมๆๆๆอาไม่ อาๆๆครับ
แล้วก็เนี่ยก็ผูกกันไปแล้วก็จนสุดท้ายเขาบอกว่าพอดีล บางจากมันล่ม
อืม
กล่าวคือเนี่ยเบนจามินหรือ CAI เนี่ย
ครับ
ไปเจรจาขอซื้อหุ้นต่อจากประกันสังคมไม่สำเร็จ
อืมๆๆๆอ๋อ <chuckles> อา
ทำให้ฮุนเซนโกรธ
อ๋อ เออ
เพราะเสียหายจากการลงทุน
อาๆอ๋อ
ก็เลยหันมาเล่นงานประเทศไทย อันนี้คือข่าวที่มีการนำเสนอกันออกมาจริงๆด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะ
โอ้โฮ อือฮึ
ผมไม่รู้สิคืออ่านดูแล้วมันก็มีมุมที่เฮ้ยมันตื่นเต้นอย่างที่บอกไง
อือฮึ ครับ
พอบอกโอ้โหมันมีชื่อผู้กองมนัสชื่อฮุนเซนชื่อดร.
อือฮึโอ้โฮ
ทักษิณชื่ออันวา
โอ้โฮโอ้โฮเออ
นี่ผมนึกไปไกลแล้วเนี่ยปิโตนัสกับเชฟรอน
<chuckles> เออมาเจอกัน
จะ collaborate กันหรือเปล่า
เออ
แล้วก็มีบางจากเราเข้าไปเอี่ยวด้วย
เออ
ไปไกล
เออ โอ้โฮเออแล้วมัน
คือมันก็ฟังดูตื่นเต้นอ่ะมัน sensational
เออ เออแล้วมันมีจุดเชื่อมโยงตรงที่ว่ามันผูกอีกนะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยบางจากเองก็จะไปเน้นในเรื่องของสำรวจขุดเจาะอีกนะ
อืม
ก่อนหน้าเนี้ยนโยบายของบางจากก่อนหน้าเนี้ย
ถูก
มันก็เลยเชื่อมโยงเข้าไปอีกเออเออนะครับ
ถูก
<chuckles> เออ
นะก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ก็ลองอ่านข่าวดูนะ
ครับ อือฮึ
ก็มีที่เขาทำกันออกมาเป็นซีรีส์ โอ้ปวดหัว
อือฮึครับ <chuckles> โอ้โฮ
ปวดหัวจริงๆก็
<chuckles> โอ้โฮ
เราไม่สามารถสรุปข้อเท็จจริงใดๆได้ซึ่งก็แน่นอนนะครับคือ
อือฮึ
เราเองนี่ก็ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะ
ครับ
ว่า CAI ที่มีการอ้างถึงว่าเบนจามินเนี่ยอยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นผู้ชักใยธุรกรรม
อืม
ซับซ้อนทั้งหมดนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีความเชื่อมโยงในลักษณะที่เป็นกลุ่มทุนเดียว กันกับ Chartered Group
อืม
จริงๆหรือไม่
อา
นะ
ครับ
เพื่อความเป็นธรรม
ครับ
to be fair
อา
ประเด็นใหญ่ ย้ำแล้วย้ำอีกมันอยู่ที่ว่าชาร์เตอร์ใช่เบนจามินจริงๆไหม
อืม
เบนจามินใช่ชาร์เตอร์
อือฮึ
จริงๆหรือเปล่า
อืมๆ
ไอ้ส่วนรายงานข่าวที่ออกมาอ่ะมันโยงได้
ครับ อามันโยงได้มันโยงได้
แล้วมันก็ make sense ในหลายๆจุดมันก็มีข้อเท็จจริงผสมปนเปอยู่บ้างตามข้อมูลที่เรามี
อืมๆๆ อา
แต่สำคัญคือไอ้ภาพที่นำเสนอกันวันนี้มันโยงกันถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ อืมเออๆนั่นน่ะสิเออๆถูกหรือเปล่าถูกหรือไม่ใช่หรือเปล่า
นี่เดี๋ยวไม่รู้จะมีชื่อใครโผล่มาอีกนะ
เออ <laughs>
แต่เมื่อกี้ลืมผู้กองมนัสไปได้ไงเนี่ย
เออ
ตัวเอเหมือนกันนะ
<laughs> เออๆตัวเอเหมือนกัน
ตัวเอในวง
วง
การเมือง
การเมืองการเมือง
ในวงสังคม
อา
เป็นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ด้วยความเคารพ
ครับ
รุ่นใหญ่จริงๆนะฮะ
อือฮึ ครับ
อ้าว
อือฮึ
ก็ประมาณนี้
เออครับ
เปิดหัวไว้นะฮะแล้วก็ช่วยกันคิด
อือฮึ
ชาร์เตอร์ใช่เบนจริงๆไหมเบนใช่ชาร์เตอร์จริงๆหรือเปล่า
อืม เออ
เพราะเท่าที่อยู่ในวงการมา
เอาจริง
Chartered Group เนี่ย แล้วก็ในส่วนของ beneficial owner
อือฮึ
ผมก็เพิ่งจะเคยรู้จักชื่อเสียงเรียงนามทั้งนิติบุคคลแล้วก็ตัว beneficial owner ก็รอบนี้นะ
อือฮึอืม
ไม่เคยพบเห็นในแวดวงธุรกิจในแวดวงตลาดทุนของประเทศไทยมาก่อนนะ
อือฮึ ครับ อืม
แต่ชื่อเบนจามินกับ CAI เนี่ย
อือฮึอืมอันเนี้ย
เคยเห็นมานานแล้ว
อา
ก็อย่างที่บอกก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยนู่นน่ะหุ้นไซเบอร์
ๆเออประปรายมาเรื่อยๆมา
คุณหญิงท่านหนึ่งกับอดีตสวท่านหนึ่ง
อาๆใช่
ทรงเอทรงอีทรงออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ
อา อาๆแล้วก็ทำให้หุ้นเปลี่ยนชื่อมาหลายหุ้นเลยนะเป็นหุ้น3โบสถ์บ้าง4โบสถ์บ้าง
นั่นแหละนั่นแหละนะ
เออนะครับ อือฮึอะฮะ
อ้าวหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะหรือข้อมูลที่อัปเดต
ครับ
หรือในส่วนที่เปิดเผยได้ก็เดี๋ยวเราคงจะได้รีบนำมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันต่อไป
อือฮึ ครับ